สวัสดีครับ พบกันวันนี้มีเรื่องที่ อยากจะมาคุยกันอีกเนาะเออเพราะว่าอะไรความสุขของการศึกษาการเรียนรู้แล้วก็การค้นคว้าหาข้อมูลนะครับ อ่า <laughs> ลืมไป สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายาก ในมือผมนี้นี่คือเหรียญหนึ่งดอลลาร์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ เป็นเหรียญที่ พิเศษเนื่องจากเป็นเหรียญที่วาระครบ สองร้อย ปีการก่อตั้ง สหรัฐอเมริกา เหรียญนี้จะบอกไว้ว่าเป็นเหรียญที่ผลิตในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ด้านหลังจะเป็น ระฆังสันติภาพนะ อ่าฮะ นี่ เป็นเหรียญที่มีขนาดใหญ่ และด้านหน้านี้จะเป็นรูป ประธานาธิบดีไอเซนฮาว หันข้าง อืม เห็นไหม เราสามารถจะเรียนรู้ดูได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดไม่ทันแต่เรียนรู้ได้ เพราะว่าข้อมูลสำคัญสำคัญบันทึกต่างๆเนี่ยมันมีการเขียน มันมีการจารึก และมันมีการเผยแพร่ อย่างเรื่องของ จ่าสิบตำรวจตรีหนังเหนียวนะครับ ที่ เป็นประเด็นกันใน ในโลก อินเทอร์เน็ตว่า พระสมเด็จหลังตราแผ่นดินเก๊น่ะนะ ไม่มีจริง เกิดจาก คำพูดที่ ไร้ความรับผิดชอบของ คนขายกระเพาะปลาที่ปลอมตัวมาขายพระ เออนะ แล้วคุณเชื่อไหมว่า เอ่อกระบวนการเนี่ยมันไม่ใช่แค่คนสองคน คือไอกระบวนการฟอกเงินเนี่ยมันมันจะใช้ อวตารนะครับ เข้ามาคอย ช่วยในการปกปิดข้อมูลบิดเบือนข้อมูล แล้วก็ท้ายที่สุดนะ อวตารพวกนั้นก็จะถามว่า เออ กูมีนะ กูมีนะ เอาไหมกูขายองค์ละร้อยองค์ละห้าร้อยกูมีเป็นเข่งเลย เออ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ เอ่อ ผมได้แก้ไขข้อมูลว่าข้อมูลที่ผมได้รับมาครั้งแรกเนี่ย ผมคิดเองว่ามันน่าจะมาจากหนังสือพิมพ์ Daily News แต่ไปไปมามาพอมาดู จุดสังเกตสำคัญนะครับว่า ไอ้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยมันจะมีดาวบอก อ่าถ้ามีดาวหนึ่งดวงนี้แสดงว่าเป็นหนังสือพิมพ์กรอบบ่ายนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลข่าวเนี่ยมันเลยเป็นข้อมูลข่าวจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับฉบับ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ อ่านะครับแล้วผมได้เอาข่าวที่ ยุทธบางขวางนะครับเขาตัดแล้วก็นำเรื่องมาเล่าแล้ววันนี้จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะนะครับอ่ามาติดตามฟังกันว่า เรื่องราวมันเป็นอย่างไรข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรแล้วมันก็มีขบวนการ ขบวนการอะไรอะขบวนการด้อยค่าขบวนการทำลายพระอ่าของวัดระฆัง ไม่ยอมหยุดนะครับไม่ยอมหยุดไม่ยอมรับคือไอ้พวกไอ้พวกนี้เนี่ยจะบอกว่ามันไม่ยอมรับความจริงไม่ว่าเราจะมีอะไรยังไงหลักฐานอะไรมาเผยมานำเสนอนะมันก็จะไม่เอาไม่ฟังไม่ฟังมันจะบอกว่าเก๊เก๊เก๊เพราะพี่กับเพราะปลาสั่งมา คือพวกนี้เนี่ยมันเป็น ไอ โอ ที่รับเงินมาอย่างที่เพื่อนๆได้รับรู้ว่ามีแก๊งหลอกให้ดู YouTube มีแก๊งหลอกให้กดไลค์กดแชร์อะไรเนี่ยคือมันเป็นขบวนการนะครับก็อย่างที่รู้ว่า ไอ้กระเพาะปลาเนี่ยมันจะมีลูกน้องนะที่ทำช่อง ขายพระเหมือนกันอ่านะอยู่แถว บางแค อ่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงลูกน้องเนี่ยที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีด้านไอทีมากเพราะฉะนั้นเมื่อ ไอ้บางแคเนี่ยนะประกาศบอกว่าสมเด็จหลังตราแผ่นดินเป็นพระเก๊ที่มีทุกบ้านปุ๊บ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าไอ้กระเพาะปลานี่จะกระโดดงับเลย เออจะกระโดดงับบอกโอ้แม่งมันมีเก๊หลังตาแผ่นดินหลังพุทธหลังเพชรหลังพลอยหลังอะไรเก๊หมด แต่ความจริงแล้ว เราต้องดูเป็นเป็นเคสเป็นเคสเป็นกรณีเป็นองค์เป็นองค์ไปดูความเก่าดูว่า เนื้อหากระบวนการผลิตแล้วเราจะรู้ว่ามันเก๊หรือมันมัน แท้อย่างไร คือเพื่อนๆเห็นไหมว่า เวลาที่ คนอื่นเนี่ยนะเขาบอกว่าพระ เก๊มันเก๊ยังไงเขาก็จะอธิบายแล้วก็เอาของแท้มาเทียบแต่ไอ้กระเพาะปลาเนี่ยแม่งไม่เคยแม่งบอกว่าแม่งแม่งคือถ้ามีอย่างนี้นะมาให้ผมคนอื่นดูเก๊แต่มาหาผมผมดูแท้ได้รับเงินไปนี่แหละคือ ต้นแบบของขบวนการ ฟอกเงิน นะครับเพราะอะไรเพราะมันต้องการที่จะ ตั้งราคาขายเพื่อให้คนที่ต้องการจะเข้าร่วมกิจกรรมอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอ่ ธุรกรรมทางการเงินเนี่ยคุณคิดดู โอ้โหถ้ามีพระอย่างนี้นะผมรับซื้อสองล้านหมายความว่า คนที่เขาจะไปร่วมธุรกรรมฟอกเงินกับมันเนี่ยนะจะต้องคิดแล้วว่าโอเคมันหักไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ล้านหนึ่งหักไปสามแสน สองล้านหักไปหกแสนก็แสดงว่าเงินที่กูได้มาเนี่ยกูเอาไปฟอกกูจะได้เป็นเงินสดๆคืนกลับมาล้านสี่นี่แหละเห็นไหมนี่คือกระบวนการฟอกเงินอย่างล่าสุดนี้ที่คุณจะเห็นว่าโอ้โหมีคนออกมาบอกว่าโอ้ยถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆนะเอาไปขึ้นที่ฉลากกินแบ่งใช่ไหมมันก็จะต้องเสียภาษีถูกหักแต่ไอ้แก๊งฟอกเงินเนี่ยจะจ่ายให้มากกว่า นะครับอย่างถูกสามถูกรางวัลที่หนึ่งได้สามล้านมันก็จะซื้อสามล้านสอง สามล้านสามอย่างเงี้ย ใช่ไหม เอ่อเพื่อที่จะเอาฉลากนั้นไปขึ้นเงินเป็นเงินสดที่สามารถใช้ได้ ไม่ต้องมีการตรวจสอบที่มาก็เช่นเดียวกันกับที่ แก๊งขายพระที่มันฟอกเงินแบบโอ้โหพี่เขารวยรวยคือ ผมไม่ได้อิจฉานะ มันไม่มีอะไรที่จะน่าอิจฉาเลยกับสิ่งที่ทำแล้วแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่า จิตใจที่ชั่วร้ายอำมหิตน่ะจิตใจที่ไม่มีหิริโอตัมปะ มาตีพระพระแท้ให้เป็นพระเก๊ จุดประสงค์ก็เพื่อที่จะ ทำธุรกรรมฟอกเงินใช่ไหมเออใครเป็นใครไปหาเอาเองใช่ไหมไม่ได้พูดว่ามันคือใครแต่นี่คือวิธีการถ้ามันบอกว่าพระที่เหมือนเหมือนกับกับชาวบ้านเขามีเนี่ยนะโอ้โหองค์นี้เนี่ยผมรับซื้อเลยสามสิบล้านเนี่ย ก็แสดงว่า คนที่จะเอาไปไปซื้อมันเนี่ยเขาต้องคิดแล้วว่าถ้ามันหักไปเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเท่าไหร่เงินนั้นอ่ะมันคือเงินบริสุทธิ์ เข้าใจใช่ไหมเก็ตใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้น ไอ้สัมภเวสีพวกเปรตต่างๆที่มันส่งมาเนี่ยถึงได้ถึงได้แบบกลัวไงที่ที่เราจะมาตีแผ่แต่มึงยิ่งมากวนกูกูก็จะยิ่งแผ่ ใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปทำไม ทำไมคนอื่นขายพระคนขายพระทั่วไปเนี่ยเขาขายพระใช่ไหมแต่เฮ้ย ทำไมแม่งรวยอยู่คนเดียวอะใช่ไหมเออคุณเห็นไหมว่าการสืบสวนสอบสวนแก๊งตู้ห่าวเนี่ย มันไม่มันมันมันเอ๊ะมันขาดหายมันโดนโดนอะไรโดนเตะสกัดโดนอะไรไปเนี่ยใช่ไหมเออนี่แหละ เงินเนี่ยมันมาจากอย่างนั้นแหละเออใช่ไหม เข้าใจแล้วใช่ไหมอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงว่าจ่าสิบตำรวจหนังเหนียวเนี่ยที่เป็นข่าวในหนังสือพิมพ์เดลินิวเนี่ยเออไม่ใช่ไทยรัฐที่ผมแกะมานะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้มาคุยให้ฟังว่า มันมีตัวตนมันมีที่มาที่ไปนะครับอ่า ชมกัน นี่ อ่าฮะ โอเค เรื่อง สิบตำรวจตรีหนังเหนียว รายนี้คือจ่าสิบตำรวจตรีทองอินมณีรัตน์อายุ ห้าสิบสอง ปี เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับจ่าสิบตำรวจตรีทองอินมณีรัตน์อายุ ห้าสิบสอง ปี ประจำอยู่ที่สภอ.พระประแดงสมุทรปราการ เหตุเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบจุดสามศูนย์ น.วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ นี้ ขณะที่จ่าสิบตำรวจทองอินรักษาการอยู่หน้าธนาคารกรุงเทพพาณิชยการ ถนนสุขสวัสดิ์ ตำบลบางครุ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ มีพลเมืองดีรุดแจ้งเหตุว่า คนร้ายสามคนกำลังปล้นรถโดยสารบนรถสองแถว วิ่งออกจากพระประแดงจะไปป้อมพระจุลและแล่นผ่านหน้าจ่าสิบตำรวจตรีทองอินไปครู่เดียวเท่านั้น หลังจากรับแจ้งเหตุจ่าสิบตำรวจตรีทองอินก็ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามรถสองแถวไปทัน ห่างจากธนาคารประมาณกิโลเศษ จึงปาดหน้ารถสองแถวให้คนขับจอดแล้วจ่าสิบตำรวจตรีทองอินก็ลงจากรถปาดไปท้ายรถร้องบอกให้คนร้ายทั้งสามคนยอมจำนน ปรากฏว่าพอจ่าสิบตำรวจตรีทองอินก้าวเท้าเหยียบบันไดรถทางท้ายเท่านั้น คนร้ายหนึ่งในสามก็สาดกระสุนปืนขนาด เก้ามิลลิเมตรใส่จ่าสิบตำรวจตรีทองอินทันที โดยยิงอย่างไม่นับกระหน่ำหมดลูกไม่เลย กระสุนนัดแรกทะลุเสื้อฟอร์มจ่าสิบตำรวจตรีทองอิน ที่อกเหนือราวนมซ้ายแต่ไม่เข้า หัวกระสุนปืนบี้ติด หน้าอกจ่าสิบตำรวจทองอิน กระสุนนัดที่สองซึ่งเข้าใต้ราวนมซ้ายก็เช่นเดียวกัน นัดที่สามเข้าขมับซ้าย นัดที่สี่เข้าตรงหูซ้าย นัดที่ห้าถูกริมฝีปากบนด้านขวาถึงฟันในปากโยกแต่ไม่เข้าเช่นกัน พอคนร้ายยิงกระสุนนัดที่หก นัดสุดท้ายปรากฏว่า ยิงถูกนิ้วหัวแม่มือซ้ายแตกเลือดโชกแต่สิบตำรวจตรีทองอินก็ยังโผเข้ากอดปล้ำกับคนร้ายที่เป็นมือปืนเกิดเหตุชุลมุนกันบนรถโดยสาร โดยพวกคนร้ายอีกสองคนช่วยกอดปล้ำจ่าสิบตำรวจตรีทองอินด้วย ผู้โดยสารบนรถเมล์สองแถวต่างหนีเอาตัวรอดเนื่องจากตกใจตามๆกัน เมื่อโดนลุมดังนั้นจ่าสิบตำรวจตรีทองอินจึงตัดสินใจชักปืนพกประจำตัวออกมายิงใส่คนร้ายสองในสามบาดเจ็บที่มือซ้ายเลือดโชกเช่นกัน คนร้ายอีกสองคนเห็นท่าไม่ดีเพราะขณะนั้นมีพลเมืองดีหลายคนทนดูไม่ไหวจะเข้าช่วยจ่าสิบตำรวจตรีทองอิน คนร้ายสองคนจึงเพ่นหนีทิ้งให้คนที่ถูกกระสุนปืนจ่าสิบตำรวจตรีทองอินถูกจับกุมตัวไปได้แล้วก็นำไปมอบให้ร้อยตำรวจโททมปัทมะจตุรัสร้อยเวรสภอพระประแดงสอบสวนได้ความว่าชื่อนายวันสิงห์ทองอายุ ยี่สิบแปด ปีเดิมอยู่อุบลราชธานีมาหางานทำในกรุงเทพไม่ได้งานเลยตัดสินใจร่วมกับ พวกบ้านเดียวกันที่อุบล ปล้นรถโดยสารสองแถว ผู้ต้องหาที่จับได้เผยถึงแหล่งที่อยู่เป็นบ้านทาวน์เฮาส์ เป็นบ้านเช่าแถวสำโรงใต้สมุทรปราการ ต่อมาพลตำรวจตรีไพโรจน์ เหงาสุวรรณสารวัตรใหญ่สภอพระประแดงร้อยตำรวจเอกวัชระเข็มศักดิ์สิทธิ์สวป ได้นำกำลังตำรวจตามไปจับนายวีระหรือแดงสารคำอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีคนร้ายร่วมปล้นรถสองแถวกับนายวันที่ได้เช่าบ้านหลังนี้ ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อนายไอสวรรค์ไม่ทราบนามสกุลหลบหนีไปก่อนที่ตำรวจจะนำกำลังเข้าจับกลุ่มและตอนนี้ตำรวจก็กำลังตามจับอยู่ ส่วนทรัพย์สินที่ปล้นไปมีสร้อยทองสร้อยทองคำสองเส้นราคา สี่พัน บาทเศษ ซึ่งนายไอสวรรค์ได้เอาไปด้วยณที่ห้องพัก ผู้ป่วยโรงพยาบาลตากสินฝั่งธนห้องสามศูนย์เจ็ด จ่าสิบตำรวจ อะไร และพบว่าหัวกระสุนปืนที่คนร้ายยิงจ่าสิบตำรวจตรีทองอินนั้น เจาะเนื้อเป็นรอยจ้ำเขียวแต่ไม่เข้าทั้งห้านัด คงมีนัดสุดท้ายเท่านั้นที่คนร้ายยิงมือซ้ายจ่าสิบตำรวจตรีทองอินและเข้าเป็นเหตุให้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ตรงข้อกลางกับนิ้วนางและนิ้วก้อยบาดเจ็บอีกเล็กน้อย เฉพาะนัดที่ถูกยิง ตรงริมฝีปากนั้น ยังเป็นรอยรูกระสุนปรากฏอยู่แต่ไม่เข้า แม้กระนั้นแรงกระแทกทำให้ฟันโยกและแตกซี่หนึ่ง จ่าสิบตำรวจตรีทองอินเผยว่าที่มือไม่เหนียว ส่วนพระเครื่องในตัวเท่าที่จำได้นั้นมีพระสมเด็จพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์แจกที่วัดอินทรวิหารบางขุนพรหมด้านหลังเป็นตราแผ่นดิน พระวัดสามจีน เหรียญหลวงพ่อคำวัดหน่อพุทธางกูลจังหวัดสุพรรณบุรีและเหรียญอาจารย์เย่อวัดอาสาสงครามรุ่นแรกที่พระประแดงส่วนอีกห้าองค์จำชื่อไม่ได้ จ่าสิบตำรวจตรีทองอินเผยว่าเดิมเป็นตำรวจอยู่สุพรรณบุรีบ้านเกิด สองสาม ปีก็ถูกย้ายมาประจำที่สภอ.พระประแดงจนปัจจุบันเหลือเวลา อีกแปดปีก็จะครบอายุราชการแล้ว ไม่เคยถูกยิงมาก่อนเลยภรรยาชื่อนางมัดเป็นคนที่พระประแดงมีลูกด้วยกันห้าคนจ่าสิบตำรวจตรีทองอินเผยว่าตอนถูกยิงรู้สึกเหมือนกันแต่เมื่อลูบดูแล้วไม่เห็นมีเลือดออกก็เลยพุ่งเข้ากอดปล้ำกับคนร้ายที่ถือปืนยิงตนจนจับได้คนหนึ่ง ดังกล่าวตลอดเวลาที่จ่าสิบตำรวจตรีทองอินนอนป่วยที่โรงพยาบาลตากสินนั้นได้มีนายตำรวจผู้ผู้บังคับบัญชาไปเยี่ยมสอบถามอาการและแพทย์เข้าเฝือกข้อมือซ้ายของ จ่าสิบตำรวจตรีหนังเหนียวซึ่งบอกว่าตนได้สัก อาจารย์ปรั่งบางลำพูไว้ด้วยและพระสมเด็จรุ่นอธิบดีเผ่า สร้างนั้นถูกกระสุนปืนคนร้ายพอดีถึงกับแตกด้วย อ่าเป็นไงล่ะครับ นี่ค่ะนี่คือข่าวจากหนังสือพิมพ์ ไทยรัฐฉบับวันพุธที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ย เราเป็นเนี่ยมันเป็นข่าวที่เขาตัดแปะมานะแล้วผมก็นำมา เสนอนำมาให้ท่านดูนะครับว่า มันมีตัวตัวตนจริงๆแล้ว สวยสารวัตรใหญ่สภอ.พระประแดงเมื่อ สี่สิบหก ปีก่อนนั้นคือ พันตำรวจตรีไพโรจน์ ง้าวสุวรรณ แล้วสวปสารวัตรปราบปรามคือร้อยตำรวจเอกวัชระเขมศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะเขามีตัวตนเขามีตัวจริงแล้วมาบอกว่า เป็นข้อมูลที่เชื่อถือไม่ได้เป็นข้อมูลหลักลอยเป็นพระเก๊ เห็นไหม คือ เออ คือมีปากก็พูดไปใช่ไหมเออ นอกจากจะไม่ช่วยอนุรักษ์ก็ส่งเสริมแต่ยังทำลายไอ้คนแบบนี้แม่งจันไร จันไรจริงๆ กดไลค์ใช่กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ